สไตล์ยายนวล Channel
สวัสดีค่ะสไตล์ยายนวลค่ะวันนี้เราจะมาทำเผือกเชื่อมนะคะ เผือกยายนวลก็ชอบเอามาหุงใส่ข้าวนะคะ ก็เลยหั่นกะว่าจะหั่นนึ่งค่ะแต่วันนี้ก็เลยจะกินเผือกเชื่อมดีกว่านะ วันนี้เราจะมาทำเผือกเชื่อมค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ กันตอนแรกก็ หั่นแล้วก็ล้างนะคะ ถ้าใครมีน้ำปูนใสก็แช่น้ำปูนใสก็ได้นะคะ วันนี้ยายนวลไม่ใส่น้ำปูนใสใส่น้ำเปล่าลงไป ค่ะ น้ำตาลแกะถ้วยหนึ่งค่ะ ตั้งไฟเลยค่ะ ตั้งให้น้ำตาลละลายนะคะ ปกติเขาก็จะใส่น้ำตาลทรายขาวนะคะวันนี้ยายนวลไม่มีน้ำตาลทรายขาวก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป เพราะว่าถ้าเชื่อมเผือกก็จะใส่น้ำตาลทรายขาวจะไม่ค่อย สีจะสวย <laughs> สีจะสวย ค่ะไม่เป็นไรเรามีน้ำตาลทรายแดงเราก็ใส่น้ำตาลทรายแดงไม่เป็นไรค่ะ น้ำตาลให้ละลายค่ะ เราทำกินง่ายๆของเราค่ะ ค่ะน้ำตาลเราก็ใส่ตามชอบเราเลยนะคะทุกคน แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงค่ะตัดเกลือไปนิดนึง เอาให้น้ำตาลละลายก่อน นะคะ เราก็ชิมดูว่าเราตามชอบเราหรือยัง เสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำตาลละลายแล้วเราก็ใส่ เผือกลงไปเลยนะคะ วางเผือกลงไปเลยค่ะ ถ้าใครมี น้ำปูนใสก็แช่น้ำปูนใสก่อนก็ได้นะคะ เผือกเราจะได้ไม่เละ อันนี้เราทำตามสบายเรา นี่ค่ะใส่ไปให้หมด จริงๆแล้วเนี่ยเผือกนี้ยายนวลชอบเอามาหุงใส่ข้าวค่ะ เผือกเนี่ย ชอบหุงใส่ข้าวกิน ค่ะ น้ำเชื่อมเราก็เดือดแล้วค่ะ เราก็คอยกลับหน่อยนะคะ กลับอีกรอบนะคะทุกคนนี่จะสุกแล้วค่ะ เริ่มจะเปื่อยนิดนึงแล้ว นี่ค่ะ รอให้น้ำเชื่อมเรามันงวดลงกว่านี้นิดนึงนะคะ ต้องกินกับกะทิเนาะน่ะกะทิสดเนาะอย่างนี้เนาะ แต่ถ้านึ่งแล้วมันเก็บไว้นานไม่ได้ค่ะก็เลยต้องมา เป็นเชื่อมเอา ตอนแรกว่าจะนึ่งเนาะ นึ่งก็เอ๊ะเดี๋ยวเก็บไว้นานไม่ได้ถ้ากินไม่หมดเราก็เสียดายมัน เสียดายเผือก เราก็มาทำเชื่อมเชื่อมก็เก็บไว้นานได้แช่ตัว อยากกินตอนไหนเราก็เอามากินได้ นะคะ แล้วก็ปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำน้ำกะทิแล้วค่ะเนี่ย กะทิราด นี่ก็พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำกะทิก่อนค่ะเรามาทำน้ำกะทิกันเลยค่ะใส่น้ำกะทิลงไปกล่องนึง ค่ะ นะคะ เอาพอน้ำกะทิร้อนก็พอนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูเผือกเชื่อมยายนวลค่ะ ลองทำดูนะคะนี่เป็นของหวานของว่าง เผือกเชื่อม กะทิสด ค่ะวันนี้ก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สไตล์ยายนวล Channel.